กำลังอยากจะกินไหม
บนบนแม่จะถ่ายวิดีโอก่อน คนนี้ก็อยากจะกิน ชวนคนดื้อไปในเมืองไปช้อปปิ้ง คนดื้อไม่ปฏิเสธเลย เพราะคนดื้อจะไปกินก๋วยเตี๋ยว แม่บีเห็นว่าชอบก็เลย ซื้อมาทำ เมื่อก่อนก็ทำบ่อยนั่นแหละ แต่พอนางเบื่อนางก็จะไม่เอานางก็จะไม่กิน อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ลูกชิ้น กับวุ้นเส้น กินวุ้นเส้นเนี่ยดีลูกไม่อ้วน
ต้องกินลูกชิ้นให้หมดก่อน แล้วก็เติมลูกชิ้น
แม่ชอบเลือกของเขากินพร้อมกัน เดี๋ยววุ้นเส้นเหลือเต็มเลยนะวุ้นเส้นกระแพงนะคุณนะ
หนูก็อยากแม่มีลูกชิ้นอีกแล้วเลย
มีเยอะใช่ แต่ถ้าเธอกินวุ้นเส้นไม่หมดมาม่าก็ไม่เติมให้
แล้วก็
นอกจากกินให้เกลี้ยงชามเลยนะมาม่าจะเติมลูกชิ้นให้
อืม ถ้าหนูกินลูกชิ้นนี่หมดไม่เติม
ไม่เติมจนกว่าจะเส้นหมดด้วย ถ้าเส้นหมดแล้วมาม่าจะตักลูกชิ้นให้กินเปล่าๆเลย
เอาหนูไม่อยากกินเปล่าๆอ่ะอยากกินกับวุ้นเส้นด้วย
ตอนนี้ตอนนี้ก็เหมือนนั่งกินเปล่าๆนะ ตอนนี้ไม่อยากกินเลยเนาะ อยากกิน อยากกินกับวุ้นเส้นด้วยแต่
ถ้าแม่ เอาเนี่ย
นี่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 ตอนนี้อยากจะกินกับวุ้นเส้นมากเลยเนาะ เห็นไม่เห็นตักวุ้นเส้นเลย
เนี่ยเอาเส้นเนี่ย
ถั่วงอกก็ไม่ตัก
เนี่ย มาเร็วเร็ว เร็ว
เป่าบ้างนะร้อนนะ เดี๋ยวฟันหลุดเป็น เดี๋ยวฟันห่างที่ห่างๆอยู่มันจะหลุดออกมานะ ถ้าไม่มีฟันห่างนะแย่เลยนะเธอนะ วันนี้กินถั่วงอก แล้วถั่วงอกติดฟันติดยังไงทำให้ดูหน่อยสิ <laughs> อ่ะพูดเลยพูด
เออ
พูดอะพูด
อะไรฮัลโหล
<laughs> เรากินถั่วงอกฟันติด วันนี้ในเมือง วันนี้ในเมือง ไปตอนไปกินที่ร้าน นางกินก๋วยเตี๋ยวฟันติด <laughs> ถั่วงอกติด <laughs> พอละ เดี๋ยวโดนว่า เอาของกินมาเล่น เดี๋ยวโดนว่าอีก อันนั้นนางไม่ได้ตั้งใจกินที่ในเมือง อ่ะ ตอนที่ไปช้อปปิ้งอะนะ แม่บีจะชอบเรียกในเมือง ตอนที่ไปซื้อของกัน น้องนาชาไปกินก๋วยเตี๋ยว ถั่วงอกติดฟันหน้า <laughs> ฟันที่ไม่ห่างของนางอะติด ตั้งโดเด